ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกระบะนะครับที่เขาใช้ ขนถ่ายข้าวนะครับจากแปลงนานะครับที่เป็นข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ ส่งผ่านโดยท่อสายอ่อนนะครับเป็นสกรูเกลียวนะครับ วิ่งวิ่งมาแล้วเพื่อจะมาถ่ายลง ตำแหน่งที่ต้องการอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คืออาจจะลงตู้อบนะครับหรือลงเครื่องสีข้าวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระบะ บางที่ก็จะแปลงเอาไปฝังในหลุมนะครับ เพื่อจะไว้รับข้าว จากรถดำมานะครับแล้วก็มาดำลง ส่งกำลังโดยมอเตอร์นะครับหนึ่งแรงนะครับ คือตอนที่เราทดสอบนี่คือเราทดสอบจาก ปล่อยลงมาจาก ถังนะครับแล้วก็ไปลงใน ตู้อบนะครับเพื่อทำการอบนะครับ